ร้านข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้าสาขาคลองหลวง ข้างวัดธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ร้านข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้าสาขาคลองหลวงข้างวัดธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ต้นตำรับผักบุ้งลอยฟ้าอยู่ที่นี่คลองหลวงปทุมธานี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ พี่คะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ที่ คุณต้อยเขามาแจกข้าวฟรี
ก็ รู้สึกว่าเป็นร้านร้านที่ดีร้านหนึ่งเลยครับ
พี่รู้มาจากไหนคะ
มี รุ่นพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเขาบอก
ว่าที่นี่มีแจกข้าว
ใช่ครับ
พี่คะพี่รู้ได้ไงคะว่าที่นี่มีแจกข้าว
อ๋อพอมารับออเดอร์ครับ
อ๋อมารับออเดอร์
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกไงคะวันนี้เขาแจกข้าว
ก็ดีครับผม
เออดีได้ข้าวได้ข้าวกลับบ้านกินฟรีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ยาย ยายมาจากไหนคะ
อ๋อ มาต่างจังหวัดจ้ะ ยายมาหาลูก <chuckles>
หาลูกยายรู้ได้ไงว่าที่นี่มีแจกข้าว
ไม่รู้มี พอดียายมีคนพูดก็เลย <chuckles> จ้า
อ๋อก็เลยมา
<chuckles>
รู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้แจกข้าว
ก็ ก็ดีใจค่ะ <chuckles>
ดีใจใช่ไหมคะได้ข้าวกลับบ้านเนาะ
จ้ะได้ยินค่ะ จ้ะ <chuckles>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ที่แจกอาหารทำบุญครั้งเนี้ยนะ ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะ
ไม่ใช่ <laughs> ที่จริงแจกทุกปีอ่าทุกปีอ่า
อ๋อทุกปีเราทำแบบนี้นะ
ทำแบบนี้ทุกปี
อ่าทำไมตั้งใจที่จะแจกอาหารพี่น้อง
เพราะเราเป็นมีอาชีพขายอาหาร
อ่าอ่า
ก็ ก็ต้องหาอาหารแจก
นะ
ใช่สร้างความสุขให้กับลูกค้ามั่ง
อ่า
กับประชาชนบ้าง
อ่าส่วนเพราะส่วนหนึ่งเราก็ทำมาค้าขายกับเขาอยู่
ใช่ไหม อ่า ใช่ใช่
นะครับมีเขามีเรา
ต้องอาศัย ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มีเราจึงมีเขา
ใช่
วันนี้เพื่อ <laughs> เพื่อให้ไปด้วยกันได้ดีนะ
<laughs> อ่า
อ่า
จะได้แบ่งปันกันไปเออ
อ่า แจกซะก่อนเงินดิจิตอลอีกอะแจกซะก่อนเงินดิจิตอลอีกอะ จะตัดหน้านายกวะเนี่ยฮะ
<laughs> คนละส่วน
คนละส่วนนะ
คนละส่วน
ช่วยได้เท่าที่ช่วย
ใช่ทำได้เท่าที่เท่าที่ทำ
นะ และถ้าหลายๆคนทำได้แบบนี้เนี่ยผมว่าสุดยอดนะเท่าที่เราทำได้
ครับอืมใช่ใช่
นะ อ่าพี่บัวจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับทุกปีเราทำมา
ไม่ละค่ะ <laughs> ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจนะ
มีโอกาสได้แจกข้าว
อ่าคือเห็นเขามีความสุขเราก็สุขไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ เห็นเขามาเข้าแถวเราก็ดีใจ
นะ อ่าอ่าเขาอิ่ม
เราก็อิ่ม <chuckles>
เราอิ่มอ่าเราอิ่มบุญเขาอิ่มใจเขาอิ่ม
ใช่ค่ะ
ท้องนะครับเป็นเรื่องดี
ค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างที่แจกวันนี้อ่ามีข้าวขาหมู
มีข้าวขาหมูมีข้าวต้มมัด
อ่า อ่า
มีข้าวข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียว
อ่า อ่าอ่า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน้ากุ้งหน้าปลาแห้ง <laughs> หลายๆอย่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ ขาหมูนี่ทำเองเลย
ทำเอง
แม่ครัวต้มเลยแม่ครัวด้วย
เนี่ย
อ่า
แม่ครัวไม่ได้นอน
อ๋อแม่กลัวไม่นอนนะแม่กลัวยุงหลัง อร่อยไหม
อ่า
อร่อยไหม
อ่า
อร่อยสิคะ
<laughs> น่าแหลกจังเลย <laughs> โอเคแจกเลยฮะแจกเลยอ่าแจกเลย
โอเค
อ่าเชิญครับเชิญเชิญรับของเลยครับ <laughs> นี่คือของที่แจกในวันนี้นะครับข้าวขาหมูฝีมือของเจ้าของร้านผักบุ้งลอยฟ้า แล้วก็นี่ก็ซื้อมาข้าวเหนียวสังขยาแล้วนี่ก็ข้าวต้มมัด และนี่คือน้ำนี่คือแจกให้พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็มาได้รับประทานกัน ในหลักการที่ว่า เราอิ่ม คนอื่นก็ต้องอิ่มด้วย อิ่มพร้อมกัน เดี๋ยวลองดู อืม อิ่มกันทั้งหมด ประเทศนี้ต้องไม่มีคนอดอยาก <laughs> เพราะนั้นเมื่อมีกินแล้วก็ต้องเผื่อแผ่กัน แบ่งปันกัน <laughs> น่ากินไหมครับ
อร่อยครับน่ากินครับ
<laughs> เดี๋ยวก็จะได้กินเหมือนผมแหละ
<laughs>
นะผมอิ่มพี่ก็ต้องอิ่มแต่ของร้านต้องอิ่ม
ก็อิ่มใช่ ครับ
อิ่มไปพร้อมกันนะ
พร้อมกัน
แต่ตอนนี้ผมกินโชว์ก่อนนะ
ครับ
<laughs> ตอนเล็กๆแม่ป้อนไหม <laughs> แม่ป้อนตอนเล็กๆนะ
แม่ต้องป้อนเด็กเล็กๆ
อันนั้นมาแล้วครับข้าวขาหมู อันนี้เป็นเป็ดหรือหมูไม่รู้
หมูดิ
หมูนะ
หมูไม่หมูก็เป็ดอะสองอย่าง
อ่านมันลอยฟ้ามาอ่านอาปาก ยังไม่ได้ คำแรก
ทำหลอกทำหลอก
อ่านนั่นอาปากอ่า
เอาเลยเอาเลย
ผักบุ้งลอยฟ้า
ดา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  ผักบุ้งลอยฟ้าเชิญเลยท่านจ๋ามาที่นี่ต้นตำรับลอยฟ้าเขามี เมื่อก่อนนี้อยู่เมืองสองแควพี่น้องพ่อแม่ตอนนี้มาอำเภอคลองหลวงดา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 ดำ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 อ่าอันนี้เพลงเร็วนี่มีเพลงช้าอีกเพลงแถม เข้า มาเมืองปทุม ชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้คือน้ำใสๆดอกบัวไงพี่น้องของเรา อยู่ชิดเมืองหลวงไม่ห่วงที่จะสู้เขา ปทุมธานีของเราถึงจะแก่เก่าแต่แกร่งเกินกา ดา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  อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันจิตใจคนนั้นก็แสนดี จะไม่ไปไหน ปักใจจะอยู่ที่นี่ จะอยู่เมืองงามแห่งนี้นามที่มีคือเมืองปทุม อะแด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  แดแดแด อ้าวที่นี่คือร้านผักบุ้งลอยฟ้าต้นตำรับจากพิษณุโลกเป็นคนอยุธยาตอนนี้ปักหลักอยู่แถวปทุมธานีและอีกหลายสาขารวมถึงพัทยาสร้างความเพลิดเพลินแล้วก็อร่อยเรื่องอาหารไปโชว์มาแล้วหลายชาตินะครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ชอบมากเลยเอาทำท่าโยนหนึ่งสองสามเอาโยน <laughs> ไอ้ชามอีกชามเอา <laughs> ไอ้เขมรเราบอกไอ้นี่บ้าเลยวะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง